เรามองไกลๆนะคะทุกคน เราก็จะเห็นเป็นภูเขาแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว ข้างบนก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ให้มากินฟองดูชีสนะคะ เดินก็ต้องเดินระวังนะคะทุกคน เพราะว่าไม่อย่างนั้นลื่นนะคะ สามารถลื่นได้นะคะ ก็จะมีแผนที่นะ คนสวยมาก พี่นีก็ไม่กล้าจะเดินใกล้ๆนะ เพราะว่ากลัวลื่นนะกลัวล้ม แบตพี่นีก็เหลืออีกไม่กี่ขีดนะคะ จะพาไปเก็บภาพเขื่อนนะคะ เขื่อนกลางภูเขานะคะ ที่ว่า ที่คนที่เขาขึ้นมานี่นะคะ เขาจะขึ้นมาดูเขื่อนกันนะคะทุกคน แต่พี่นีก็อดเก็บภาพไม่ได้นะคะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ลื่น ลื่นนะคะทุกคน โอ้โห นี่ ขี้ม้านะคะ ขี้ม้า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ เราก็สามารถเดินขึ้นมาได้นะคะทุกคน เดินขึ้นมาได้ ถึงข้างบนใช้เวลาการเดินสองชั่วโมงฝ่าๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ สำหรับหน้าร้อนค่ะทุกคน ก็จะสวยมากนะคะ หน้าร้อนบรรยากาศก็จะอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแผนที่นะคะให้เราเดิน อันนี้เสื้อ เสื้อแสงพี่ขอกแขกนะ ถอด ตอนมาก็ใส่หลายชิ้นอยู่นะคะ แต่พอมาถึงตรงนี้ก็ถอดทีละนิด โอ้โห ไม่ไหว